สบายดีพี่นอเมื่อนอีดียมมาจากตลาดเลยนะเนาะเขาคั่วพิจักเกนเฮดบลใกพักวานเนี่ยิปั่านหนึ่งหมื่นเกียกับประมาณเท่าไหร่บ้าชิกว่าบาทนะี่ถือกินะชิปกว่าบาทอันนี้นะ 40, 60, 60, 60, สะี่หมื่นพวกชิปพิบาทไปเนาะจัแถมผักติ๋วมานาม่ะแถมผัก เตี้ยวมาหนำเด้อเด้ออืมเด้อเด้เด้ดอดอกใย,ยอู้งาแถวไปมากะสิป่าเด้กพี่นอ้องป่าตีนแค่นี้ป่ดแกงทำยลนาจะซื้อมาเลยอ่ะวันนี้กินแต่โดนแล้วแกงเห็นว่า ว่าจซื้อแพงมดแดงไหมซื้บ่อนแพงกว่าซ้ำได้ซ้ำอันนั่นะซ้ำให้แงร่งบ่่อันนี้เฮดบลอันนี้เฮดคอนไหมน่ะหน่อยปราดนี้ตอน้อย็ระมาณนี้ตบน้อยประมานี้ ได้ได้เฮ็ดค่ะเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพี่น้องห้าสิแกงเสิร์ฟผักว่านผักว่านผักว่านเรียกว่าหวานเด็ดใช่ไหมคะหวานอืมอืมนี่นโถด้วยอืมเด็ดเด็ดโถเด็ดผักว่านกันเด้อพี่น้อง นี่เด้อทุกคนเฮิดบดผักหวานของแซ่บบ้านห้าพี่น้องเฮิดบดกับผักหวานนี่เด็ดเอาอันนี้ยหนึ่งเมื่อีกพอซื้อนะแม่จะก็จะเอามาแต่เสียว่ะทั้งเมืองทาปังท mm ่องว่แม่เก no ็จะเอามาไล่ๆเด้อในตลาดอ้าวในกว่ายมั้งนเล็กอ่ะแถวผูกบ่านเลยเสะ ยาผุดยาปลาปัญญาอ <c> ันไหนป้าพี่น้องผักหวานกับมีดเวาะเส้นน่ะนห็นไหมเดอกผักหวานนะทุกคน <c> กน้องตอนนี้กะเด็ดผักหวานนี่นะทุกคนสิตแกงหนึ่งเขาซุปแล้วไม่เรื่องว่า ดีเกียงตะเวนไอพจันงอิาเร่งเลยเ็น้องผักหวานผักหวานเสียด้พี่น้องผักหวานน่ะชิพันธ์กับรเนาะเมื่อนึงนะที่าว่ากูนนี่ยมี่อยู่มี่บอกว่ากูน้ะจ้เจ็ดฉีดมักอันนี้คิดตัวใหญ่เกี้ยวเนี่ยข่าไงแตตรีม หลังเฮ็ดเดี๋ยวพี่นางเด้อหลังเฮ็ดการเฮ็ด เพนมันบอกเปลียไปไ่ลยนอะไรเห่ลางเฮ็ดพ,พี่น้องเพื่อนมันบอกอันนี้เ็นไงนพี่นอ้องพักหวานพักจิ๋วน่ยจิ๋วก็มะ ปีงเขียดแหงพีน่น้องบอปานพนอยากกินนะเขาเอือบเลยเดี๋ยวเอือบนะบอปานปีงเ,เขียดสู้ลนะฮะ,พ,ะพี่น้องตอนนี้เขากำลังสิรง head der, head der. กร่งเฮ็ดเด้อเฮ็ดเดอร์เขากระสีเอาหมอขาดหมออะไรกับปลาตังเลยปลาสักก้อน เจตัง่บร์าแนี้นำย็นนเก็เท่าไาอยู่มั้น้นำยนนใส่หมอดเลยกะอาน,นี้ตงไปใช้เลืพี่น้อ่เก็ดหาเหาเ่เา์เอาใส่เฮ็ดก็ลืมสีอีกว่าตันนี้ ดอกมันใหญ่เข้ากับสีสัก,ก่อนนะทุกคนเลยดอ,อยยกมันใหญ่ก็ลืมสีเด็กพี่นอ้องอืมใส่ลงไปใส่ลงไปจ้ะพี่น้องเด็กพี่นอ้นองใส่มักพริกลงไปใส่มักพริกลงไปปกติถา้าพ่ออยากใส่ข้าวเบือกอไนะ็ได้นาะ ก็เสปง่วงไปน้ำปลาเด๋อยน้ำปลาเด๋อยเขไปได้ทุกคนขาดไลาได้เวยดะเด็ดต้องกินบะาสะดินะน้ำปลาเด๋กเพื่อนี่แหละเอาไงกว่อนนี่ทุกคน นอนไลฟ์เป qu ิดบ้าวานาะพี่น hmm. ้องหักหวานเตรียมไว้ล่ะไอ้ตูชมหักติ่ยวชิคัยนี่เด้อพี่น้องกำลังปวดอ้วกอ่พี่น้องหมอบโคตรคักนะฮะมาเบิกกว่า อวยทุกคนนอกจากใส่ผักหวานลงไปเลยเนาะพี่น้องใส่ผักหวานลงไปได้ทุกคนเอาเบอร์ครับแมยใส่ผักหวาน,วานลงไปได้ทุกคนใส่ผักหวานใส่ผักหวานลงไปใส่ผักหวานลงไปจ้าผักหวาน ของเสียบานหา้าลุกคนนี่แหละนี่พักหัวลงไปแล้ว่ะี่นอนกับโต๊ะท้ายด้วยพักตูโอ๊ยขาดไข่มดแดงนะ เี่ตทุกถ่ายดูยพักน้องนั่งตูแล้วก็นน้องนั่งติวใช่เลยทุกคนสม่มพักนั่งตูแล้วก็พักนั่งติวจ้าน้องเนี่ยแ,แ,แล้วเมนูแกงเฮ็ดเท่ากัแล้วอินทพีย์หอยเลยได้ทุกคนเกงเฮ็ดปลกหวานเสียบ,บขาดตะไคร่มุดแดง าพี่น้องนะ่ะแกงเฮ็ดเ่ากับแลาเป็นทีเฮียบหอยเด้อทุกคนไงอืนี่นกว่ามือสิตักพร้อมเสื้อไปกินแรงกันอ,อืเอา้า อมเสิร์ฟจะ้ะพี่น้องอืมอืมแล้วแล้วเมนู เก่งคิดเอาพี่น้องพี่น้องอลไรหรืเด้ออันนี้ไว้ให็นมีเรื่องกินแรงเสดีจมันก็ห้ามในถ้วยนะมีเสด็จสิกินนีไงห้ามห้าอันนี้ไปกินจะเกินเราจะเอาไปกินตนี้อืม ตัวนี้เด้อหาเสอาไปกินก่ะพี่นอ้องพี่นอ้องมาเด้อมีพักขีดเล็กออมเอ้ามีไฟมาเหรอครับใครมามะเบิงนี่คือแมงแมงยั้งพี่นอ้นองเอิยบานเดียบบานไข่อเอิญแมงดุก้ยวยก็จะขัวมาแล้วแมงดุกจ้ะพี่นอ้องเข่าเด้ออิพี่นอ้นองแมงดุกออมพักขีดเล็กอะไรกะอันนี้เข้าแบงมาแลนะ้วเนาะ เอาทะเล่าย่มใส่อ่ะสบานดี้นเนะไงชาบาดีจอ่าวบานดีขึ้นเนามากมากมากขึ้นมากฉีสดเบแสบอะไรเง้ยเบองจะเอิบเอิบเงดุเบืคือกระดูมว่าสีดหลอดหนักได้สีกินข้าวซ้ำนี้พ่อแบกอะไรเด้อันเดกินข้าวะกินข้าวซำนี้พ่อได้เจ้าก็ไหวละเบื่งนี้อ่อนกินข้าวซ้ำนี้อืมอันเดะฮะเบิ้ง ไม่ได้ยิ้เาขาไาแล้วกินเต้าเ <laughs> ้แกงเห็ดแกงเห็ดน,นี่ต่อยังไงอะอดีนจีงเอาแกงเห็ดบดนะใวานอื้มจ๊ะเอ้าอปดอสิครั อ๋อมาขี่เกก็ม่เอนาอ๋อมาืม่นานาอ่ะเนืงบเนือเ้นเืองวล่ะมามเอไบอแม่ดุเอไบอแม่ดุครับอย่าขวาเลยด้คะจะว่ากินแบบนี้เลยกินแบบเมื่อเสือเลยอือืงอืมอ้มอือื ้องไงรูเอ้าวถามว่สที่ชอบนี่คือพีอไรสิบน้องหนึ่งเป็นหามาเบิ้งอันนี้อยู่บน่ดูมาิเลยเยอะมาเยอะคอาคำนี้ฮะคำนี้เไก็เป็นเนาะ ข้างนี้ใครมแดงใส่เจ้าเลยม่แปลกงอะสดเด้พี่น้องตากองนะพี่น้องพานอยู่อะตากองใบเลยอ่ะแบแทบข้ไม่ได้พ <Pues> ี่น้องงเหอะเป็นอ่ะแบสามห้าทาปสธิ <estratég> ์ทปรสิมในเนาะ sao ying om xá lầy là sao ying om xá lầy chẹp chưa om xá bây giờ không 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 bê lô pa sao chửi ăn đục bây giờ chẹp với om xá